สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุไฟนะคะเพื่อนๆ ราศีธาตุไฟคือราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ พลังงานนี้นะคะเพื่อนๆเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็คือคนที่จบไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าส่องคนรักเก่า หรือคนที่รักๆเลิกๆนะคะ เพื่อนๆห่างๆเหินๆเงียบๆไปก็ส่องได้เช่นกัน แต่ส่องอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เพราะภาพพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างมาก ไม่ได้เจาะจงไปถึงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้มาฟังนะคะ ธาตุไฟไพ่ของคุณออกมาดีนะคะ ในดีในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นมากกว่า ใบแรกของธาตุไฟนะคะ ช่วงนี้หนึ่งคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มงานใหม่ๆ หรือบางท่านรองานอยู่ หรือน้องๆนักศึกษารอสอบแข่งขันมีโอกาสสอบผ่านนะคะเพื่อนๆ หรือบางคนก็คือมีงานประจำแต่คุณก็อยากได้งานเสริมเพิ่มเติมก็มีโอกาสนะคะ ขยับขยายได้ด้วย10เหรียญถ้าใครรอเงินก้อนอยู่นะคะ นะอสังหาที่ดินนะหรือไม่ก็คุณก็อยากได้ที่ดิน อยากต่อเติมบ้านมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงนะคะเพื่อนๆ การค้าการขายช่วงนี้10เหรียญนะร่ำรวยมั่นคงเปิดหีบสมบัติได้เลย โยกกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะคะ ก็ตัวลูกหลานบริวารเพื่อนๆมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือตัวเรา ในอนาคตข้างหน้าดวงสดใสมากเรื่องหน้าที่การงานการเงินมีโอกาสได้รถคันใหม่ เปลี่ยนรถใหม่มีโอกาส ถ้าท่านบอกว่ามีรถมีบ้านแล้วหมอมินแสดงว่าสิ่งใดที่คุณรอคอยมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะเพื่อนๆนะคะสำเร็จดังที่ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยความพยายามของคุณนั่นแหละนะคะสมหวังดวงของคุณมีเสน่ห์มีออร่ามากเพื่อนๆนะลองไปไหว้พระพิฆเนศดูนะคะ กับไพ่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยแหละค่ะที่ขึ้นมา ไพ่ตรงนี้หมายถึงการเรียนรู้อะไรหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่ผ่านมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนิ่งนะคะ คุณเงียบนะคะคุณปล่อยวางได้มากขึ้น คุณหันหน้าสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ เดินทางทำบุญทำกุศลบ่อยขึ้นนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มารักษาคุ้มครองป้องภัยนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ คุณเป็นยังไงบ้างตัวคุณนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่งกว่าที่ใครๆคิด อยู่คนเดียวได้นะคะ เพื่อนๆเดินหน้าสู่ชัยชนะเรื่องเงินเรื่องงาน มีทางเลือกตัวเลือกคุณมีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้มีเสน่ห์มากๆเลย มีคนคุยนะคะ ทางโซเชียลไลฟ์นี่เยอะมากนะคะ ตรงนี้แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปคบทุกคนถูกไหมคะ ตัวเรามากกว่าที่มุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงาน แต่หนึ่งในนั้นนะคะ เพื่อนๆคุณจะได้เจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าเคมีตรงกับเราถูกชะตาถูกใจเพราะไพ่คู่ออกมานะคะ เรานึกถึง มันหมายถึงว่าเราเจอเขาแล้วรู้สึกว่า เราคุยกันเข้าใจมากกว่านะคะ ตรงนี้นะมองตาก็เข้าใจอาจจะรู้จักกันในที่ทำงานใหม่ๆ หรือที่เรียนใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่คุยกันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้ เขาอาจจะแตกต่างกับเราเช่นคุณเป็นคนเด่นคนดังเขาเป็นคนที่เด่นดังก็ได้นะ เช่นหน้าตาดีโปรไฟล์ดี หรือเป็นคนที่สังคมให้การจับจ้องยอมรับนะคะเพื่อนๆชัยชนะนี้เดินหน้านะคะ เรียนรู้กันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ อันนี้มีนอ่านปัจจุบัน จะมีคนที่พยายามเพื่อคุณนะคะ หรือคุณจะได้เจอคนที่อายุแตกต่างกับคุณนะคะ calling นะคะเพื่อนๆตรงนี้หมายถึงว่า ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาก็มาเอง คุณอาจจะอธิษฐานขอพรให้เจอสิ่งดีๆ คุณจะเจอคนที่ดีๆที่ใช่นะคะเพื่อนๆ มาดูที่ผ่านมากันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ คุณรู้สึกว่าความรักหนึ่งบางคนอาจจะอยู่ไกลกัน หรือถ้าอยู่ใกล้แปลว่ามันไม่เติมเต็มนะคะไพ่ตรงนี้เนาะคุณรู้สึกว่าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนกับเรา ความสัมพันธ์ที่เราอดทนกับใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆอดทนรอเขาเขาจะชัดเจนเมื่อไหร่ หรือรอคอยนะคะ หรือไปไปกลับกลับเป็นสภาวะที่คุณเหนื่อยเพื่อนๆตรงนี้นะ strength นี่เหนื่อยนะคะเพื่อนๆนะความรักที่มองไม่เห็นหนทางมองไม่เห็นอนาคตไม่ว่าคุณจะคบกับเขานานแค่ไหน เขาก็ไม่ให้สถานะความรู้สึกเรากำลังคิดว่า เราหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า มันซับซ้อนจริงๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะลัคนามีน สิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ตรงนี้นะ นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มาดูที่ผ่านมาธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ มาดูที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างสักเล็กน้อยนะคะ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าความรักของคุณ คุณอาจจะมีความรักเป็นรักสามเศร้า คุณไปซ้อนเขาหรือใครมาซ้อนเราก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือมีคนดึงความสัมพันธ์นี้เข้ามาทำให้เราตกในสถานการณ์เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกก็ได้นะคะ คนคนนี้สี่เหรียญเขากักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะ ขอดูอีกนิดนึง Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนที่ทำงานในหน้าที่การงานโต หรือเป็นคนต่างชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยว หรือทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้เพื่อนๆเขามีอีโก้มีทิฐิเขาไม่ค่อย take action เท่าไหร่ทำงานเนี่ยเก่งนะ แต่เขาไม่ค่อยง้อนะง้อไม่เก่งนะคะ ห้าไม้เท้าเป็นสภาวะที่คุณกับเขาทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันเช่น คุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความจริงใจนะคะ แต่เขามีให้ไม่ได้เมื่อพูดมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆวนๆ ซ้ำๆซากๆ หรือบางกรณีบางท่านมีปัญหาทางฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหาเขาเรียกว่าทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ แปดถ้วยนะเพื่อนๆนะความรักมันไม่เติมเต็มอะคุณรู้สึกว่า อยู่ไกลกันหรือห่างไกลกันหรือ judgment มันเหมือนความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราอยากจะหลุดจากตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์ มันเป็นวิบากกรรมหรือเปล่าที่เราเจอนะคะ คนนี้เป็นคนที่ระแวงหรือเรารู้สึกว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ หรือเขาแอบคบกันนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คุณไปโป๊ะแตก Tower The Tower นะเพื่อนๆไปจับได้แน่นอนล่ะความลับไม่มีในโลกใบนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้เพื่อนๆนะคะ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกร เขาไม่หยุดอยู่กับเรา ที่ผ่านมาคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้กว่าจะหลุดจากตรงนี้เรา เหนื่อยเพื่อนๆตรงนี้นะ คะ คุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่แต่จริง ๆ แล้วเราเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือเขามีคนของเขา หรือเขามีคนบางคนที่อยู่ในใจของเขาแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ นะคะ เก้าไม้เท้าเป็นความรักที่มีความกลัวความกังวลนะคะ ที่ผ่านมานะเราเจ็บและเสียใจอะ มาส่องดูกันเขานะเพื่อนๆมาส่องดูว่า คนที่คุณมีปัญหานี่แหละมาส่องดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆนะคะ The World หนึ่งนะคะเขาอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติหรือ จบกับคุณแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้จบแบบ complete ในตัวคุณก็ได้เรียนรู้อะไรกับคนคนนี้มาเยอะนะคะ ให้ใจมาเยอะให้คุณค่ามาเยอะเหนื่อยมาเยอะ แต่เขาไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์เราเลย นะคะ ตรงนี้นะ The Lover เพื่อนๆเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยให้สถานะกับใคร หรือบางครั้งเขาก็มีคนของเขาแต่เขาก็เหมือนทำตัวเหมือนโสดนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ Knight ถือถ้วยเขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวกับตัวคุณก็ได้นะคะ หรือตัวเขาเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้มีใครสักคนกลับมาขอโอกาสจากเขาอาจจะเป็นคนเดิมคนคุ้นเคย คนเก่าๆใครก็ตามที่เป็นเขาอาจจะไปคุยกับคนเดิมๆก็ได้นะคะมีโอกาสนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ King ถือไม้เท้าเขาก็เป็นคนที่ถ้าหน้าที่การงานก็เป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน แต่ความรักเขาอาจจะช้าอาจจะนิ่ง ตัดสินใจช้าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเจ็ดถ้วยนะคะ เป็นคนที่ friendly โตแค่ไหนอายุแค่ไหนก็นิสัยเหมือนเด็กยังมองหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ ไม่ค่อย commitment กับใครมากๆนะคะ ก็คือทำตัวแบบสนุกไปวันๆ หรือรักใครชอบใครก็เข้าหานะ แต่พอไม่ได้ดั่งใจ ฉันก็ไปคบไปคุยกับคนอื่นนะคะ ตรงนี้นะเพื่อนๆนะคะThe Death นะคะพิจิกลัคนาพิจิกพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นการจบเป็นการจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาบางคนอาจจะคุยกับคนพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ จบอาจจะจบกับคุณก็ได้นะคะณตรงนี้ขอดูนิดนึง The Fool เป็นคนที่ไม่ให้สถานะกับใครนะเพื่อนๆเขาเป็นคนที่ แบบคุยกับใครก็ไปเรื่อยๆนะ แต่รักอิสระอย่างนี้ก็ได้ต้องการความเป็นอิสระ เขาก็สนใจเรื่องเงินเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ควีนถือดาบนะคะ ตรงนี้เป็นคนที่พูดจาอะไรแรงตรงไปตรงมานะมีสถานะที่ตรงไปตรงมาพูดแรง ธนูลัคนาธนูไปไปกลับกลับมาหลายรอบนะคะ ตรงนี้หรือความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันเช่น อายุต่างกันก็ได้ นะคะ ความคิดความอ่านต่างกันนะคะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็มีโอกาสที่จะแตกต่างกัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพื่อนๆมันมีอะไรที่ขัดแย้งกันได้ด้วย มาดูกันนะคะ คนที่คุณมีปัญหานี่แหละมาส่องใจเขาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ไพ่ใบแรกเป็น Judgment นะคะเพื่อนๆ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือนะ แล้วก็5ถ้วย เหมือนเขามาส่องชีวิตคุณทำไมคุณดีจัง คุณสวย คุณมีความสุข เงินทองก็มั่นคงร่ำรวย แถมมีเสน่ห์ เขาเสียดายคุณเพื่อนๆ เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำก็มีโอกาสที่เขามีส่วนทำให้ผิดพลาด และทำให้ความรักพังและเสียดายคุณด้วยนะ The Judgment เขารู้สึกว่าเขาอยากรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะนะคะ เริ่มคิดได้นะคะ ควีนเหรียญ นะคะ คุณเป็นคนที่ให้เขาบอกคุณนิ่งลง คุณเป็นคนที่มีเงินมีทองมีฐานะนะ บางคนเขานึกถึงคุณอาจจะนึกถึงเพราะว่าคุณให้ใจ ให้ความช่วยเหลือให้เงินทอง support บางสิ่งบางอย่างนะคะ เวลารักเขาคุณก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ เนาะนะคะ ดูดีๆเนาะนะคะ ขอดูอีกนะคะ เขาคิดยังไงคุณ Strength นะคะ สภาวะนี้มีคนที่รู้สึกว่าคุณกับเขามันมีความพยายามต่อกันเยอะแยะมากมาย เป็นสภาวะที่คบกันแล้วควบคุมกันและกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะ หมออ่านไพ่นะคะ ให้กว้างๆเข้าไว้บางคนมีปัญหาต่างกันนะคะ The Star ค่ะ ชาวกุมลัคนากุม คุณกับเขาเทกันไป ห่างกันไป จบกันไป นิ่งกันไปแล้วนะตอนนี้นะคะ King ถือถ้วยเพื่อนๆเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเขาไม่โดดเดี่ยวเหงาก็แปลว่าเขาไม่มีตังค์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาก็เหงาหรือไม่ก็ไม่มีตังค์ช่วงนี้ เขายังนึกถึงภาพเก่าๆสิ่งเก่าๆกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ คุณอาจจะดีเคยดูแลเขาดี take care ดี เอาใจใส่ดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ เนี่ย นะเขาบอกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่สำหรับเขา มีคนใหม่ๆเข้ามานะ เพื่อนๆมีอ่านก่อนนะ มีคนใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมคิงกับควีนถือถ้วยมันเหมือนไพ่เนี่ยนี่เหมือนกัน มีคนใหม่ๆเข้ามา เขาบอกว่ามีจิตที่ผูกพันกับคุณเพื่อนๆ เขาบอกมองตาก็เข้าใจมากกว่านะคะ เขาบอกเขาอธิษฐานขอพรก็ได้ หรือเขาบอกว่าการนำมาเจอคุณอาจเป็นเพราะโชคชะตาก็ได้ เป็นความรู้สึกที่นิ่งเย็นเวลาเจอคุณ อันนี้คนใหม่นะคะ มีคนใหม่ๆด้วยส่วนคนเก่าเขาก็นึกถึงคุณแหละ นะคะ อยากวนอยากเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ บางคนนะคะจบกันไปด้วยอารมณ์ บางคนเหวี่ยงวีนใส่กันนะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมา มีคนอายุน้อยๆนะคะ เพื่อนๆอยากเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะมีผลประโยชน์ให้เขาก็ได้ อายุน้อยมากๆนะห่างกันเป็น 5 ปี 7 ปี 10 ปีขึ้นยังมีเลยนะคะ ส่วนคนใหม่ๆนะคะ มีนะ มินพูดถึงเป็นคนใหม่นะเพื่อนๆคนใหม่ๆ มีคนที่อยากเข้ามาในความสัมพันธ์คุณ พร้อมที่จะเข้ามาเห็นไหมคะ 6 ไม้เท้า พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรียนรู้กับคุณ แต่เป็นคนที่ให้เกียรติคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป การเจอคุณเป็นคนที่เขาบอกคุณเป็นคนนิ่งเย็น เป็นคนสบายๆ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ส่วนคนเดิมๆอ่ะเขาก็นึกถึงคุณนะคะเพื่อนๆ คือมันเหมือนได้ตื่นรู้ว่าคุณดีแค่ไหนกับเขานะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลมากมายเลยนะ ตอนนี้ถ้าไม่เหงาก็อย่างที่หมออ่านไปแล้วนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเหงา หรือผิดหวังเสียใจมาแล้วก็นึกถึงเรานะคะ มองภาพเก่าๆที่เคยมีคุณ มาดูความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะธาตุไฟ นะคะ ปักหลังของสิงหานะคะ สองไม้เท้าเพื่อนๆช่วงนี้คุณอาจจะกำลังมองหางานเสริมเพิ่มเติมงานออนไลน์การค้าการขายนะคะตรงนี้หรืออยากขยับขยายเรื่องงานหรือบางคนนะคะมองถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้นะคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่และประสบความสำเร็จเงินทองก็เริ่มมั่นคงขึ้น คุณจะปล่อยวางได้มากขึ้นช่วงนี้คุณมีสตินะคะนิ่งเย็นเลยเพื่อนๆนะคะ 9เหรียญคุณบอกว่าการมีความรักแล้วมันรู้สึก เหมือนไม่มีที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไปช่วงนี้คุณบอกว่าคุณอยู่ในหมวดโสดสวยหล่อรวยมากเงินทองสะพัดมั่นคงมีความสุขกับการเติมเต็มกับตัวเองอยู่กับตัวเองหาเงินหางานดีกว่าถ้าไม่มีอะไรที่ชัดเจน นะคะถ้าเข้ามาแล้วไม่ชัดเจนคุณก็ให้เป็นสถานะเพื่อนค่อยๆคุยค่อยๆคบกันไปแต่จะมีคนเข้ามานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคนที่จะเข้ามาพยายามเพื่อคุณแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณมีความสุขสบายใจนะคะหาเงินหางานสร้างอนาคตให้กับครอบครัวตัวเองดีกว่าประมาณนั้นนะคะ Temperance นะคะบางคนต่อเติมบ้านโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง renovate อะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เกณฑ์พบรักจากคนไกลหรือคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือคนที่มีอายุที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยไพ่พระนะคะขึ้นมาเนาะ Hierophant นะคะคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งจริงๆด้วยนะคะ คุณอยากได้คนที่ศีลเสมอเราคบกันแล้วมั่นคงนะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจกับเรานะถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่อยากเอาตัวเข้าไปยุ่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ โอ้สองถ้วยขึ้นมา คิงถือไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะ ไนท์ถือไม้เท้า นะคะเพื่อนๆบางท่านคนเก่าๆคุณไม่อยากรับแล้วนะคุณอยากจะมูฟละเหนื่อยมาเยอะเจ็บมาเยอะคุณเคลียร์พลังงาน energy ตัวเองแล้วชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าพอแล้วนะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่แน่นอนละค่ะคนโสดนะคะที่คุณโสดเนาะคุณจะรักตัวเองมากๆอยู่กับตัวเองนะคะเงินหางานสร้างเงิน สร้างงานให้กับตัวเองมากกว่านะคะคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะเพื่อนๆตรงนี้เดินทางไปไหว้พระต่อเติมบ้านโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในองค์กรคุณหรือคุณอาจจะย้ายออกเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ๆมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะเงินงานเด่นมากหนึ่งดาบคุณรู้สึกว่าถ้าใครที่ไม่ชัดเจนคุณอยากจะตัดจบไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองรอคนที่ชัดเจนกับเรานะไม่ได้แปลว่าเราต้องนั่งรอนะมันเหมือนว่าเราทำงานหาเงินแต่จะมีคนเข้ามาที่ชัดเจนกับเรานะเพื่อนๆมารู้สึกดีนะคะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาศีลเสมอคุณด้วยนะคะเป็นปาฏิหาริย์แห่งหัวใจแห่งดวงดาวนะคะแห่งโชคชะตาจะนำพานะอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนไกลหรือมีหน้าที่การงานโตเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะคุณพร้อมที่จะเดินหน้าสู่ชัยชนะเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่านะคะคนเก่าๆเขาอาจจะเสียใจอาจจะมาส่องสตอรี่เราเห็นเราดีเราเด่นเรา เรามีความสุขก็รู้สึกเสียดายปล่อยเขาเสียดายไปเพื่อนๆนะคะ ในเวลาที่เรารักเขาเหนื่อยเพื่อเขาเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าณตอนนี้เราปล่อยวางได้แล้ว เราสงบได้แล้วนะคะ ปล่อยเขาไปเนาะตรงนี้นะคะ โอเค มินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ไนท์ถือเหรียญ The Wheel of Fortune นะคะ 6ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ8เหรียญนะคะ8ไม้เท้าโอเค ไพ่ตรงนี้นะคะคุณบอกว่าคุณโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำมากกว่าที่จะไปมองหาความรักนะคะเราจะก้าวไปนะคะเราอยากมีความสุขมีความสำเร็จอยากได้ความรักที่ดีๆนะคะเพื่อนๆอะไรที่ไม่ชัดเจนเราจะตัดจบไป นะคะไพ่ตรงนี้ไพ่แห่งกงล้อแห่งโชคชะตาอะไรที่มันไม่ใช่นะคะเขาจะต้องให้เราจบไปเพื่อนๆนะคะเพื่อให้รอให้เราเคลียร์พลังงาน energy ให้เราได้เจอสิ่งที่พร้อมสำหรับเราจะมีคนเข้ามาพร้อมที่เขาพร้อมนะคะเพื่อนๆที่พยายามเพื่อเรานะคะไพ่ตรงนี้เนาะเป็นไพ่อธิษฐานขอพรเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความรักดีๆมาให้เราเพื่อเดินหน้าสู่ชัยชนะแต่ณตอนนี้มันเหมือนว่าเรานิ่งเราเย็นแล้วมากกว่านะคะไพ่ตรงนี้เนาะสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเงินคุณดีมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะรอความรักแท้ของเราดีกว่านะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆนะคะส่องคนรักเก่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดูดวงส่วนตัวส่วนนะคะดูดวงส่วนตัว 2-3 วันนี้หมอไม่รับดูนะเพื่อนๆหมอไม่ค่อยสบายพอดีไปท่องเที่ยวนะคะอยากกินของอะไรที่ มันเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาค้างคืนที่ไหนเนาะนะคะตรงนี้เนาะนะคะว่าเก็บไว้นานยังนะ ตรงนี้นะคะอาจจะไม่สบายท้องเสียได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ